ระหว่างคลัตช์ manual กับ EClutch อันไหน0ถึง200 จะเร็วกว่ากัน เดี๋ยวผมไปลองให้ดูเลย ผมอยากรู้เหมือนกัน และวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับระบบ EClutch ซึ่งอยู่ในรถ Honda CB650R เราจะลองกันให้รู้ไปเลยว่าในเมืองเนี่ยมันจะใช้งานสะดวกสบายขนาดไหน อยากรู้เป็นยังไง ติดตามชมกันครับ ระบบ EClutch ติดตั้งอยู่กับฝาครอบคลัตช์ฝั่งขวา มีมอเตอร์ไฟฟ้าและชุดเกียร์มอเตอร์อยู่ภายใน โดยทำงานผ่านระบบเซ็นเซอร์ต่างๆของตัวรถ ทั้งเซ็นเซอร์ Quick Shifter และ Speed Sensor ที่จะประมวลผลการขับขี่ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทไปจนถึงออกตัว เพื่อคำนวณให้รอบเครื่องยนต์สัมพันธ์กับเกียร์และความเร็วที่ใช้งาน จากนั้นจะทำการตัดต่อกำลังเองอัตโนมัติ คอยคำนวณและควบคุมการทำงานของชุดคลัตช์โดยที่เราไม่ต้องบีบก้านคลัตช์ ไม่ว่าจะออกตัวเพิ่มเกียร์หรือลดเกียร์ก็สามารถทำได้เลย ซึ่งตัวมอเตอร์ชุดนี้เนี่ยจะคอยทำงานอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่ารอบเครื่องจะสูงหรือต่ำเกียร์สูงเกียร์ต่ำมันก็จะคอยคำนวณและทำงานให้เราอยู่ตลอด ทีนี้ถ้าเราอยากใช้คลัตช์แบบปกติก็สามารถทำได้เลย จะกำจะบีบเมื่อไหร่ก็ทำได้
ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ครับ เนี่ยฮะสมมติ ถ้าเราจะใช้ปุ๊บ พอตัวอักษรขึ้นมาเนี่ยแสดงว่า มันเพียงแค่ 1.5 วินาทีเองนะปุ๊บดับปุ๊บ
ทางด้านของการใช้งานต้องบอกว่ามันช่วยให้เราใช้งานในเมืองได้สะดวกสุดๆ ไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์ให้เมื่อยอีกต่อไป เจอรถติดๆก็ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ได้ตามใจชอบ ไม่ต้องมาพะวงว่ารถจะดับหรือออกตัวแล้วดับ ระบบนี้จะช่วยเหลือเราตลอดการขับขี่ตั้งแต่ออกตัวไปจนถึงเกียร์สุดท้าย บางจังหวะที่ต้องจอดรถแล้วดันลืมลดเกียร์ตัวรถก็ไม่ดับนะ แต่จะมีไฟเตือนอยู่ที่เรือนไมล์ให้เราลดเกียร์ลง เราสามารถลดเกียร์ลงจากเกียร์สูงไปจนเกียร์ว่าง ได้โดยไม่ต้องกำคลัตช์ขณะจอดติดไฟแดงอยู่
จะจอดแล้วก็ กด เกียร์ว่างป๊าบ จะเป็นเกียร์2เกียร์3ก็ได้นะ นี่เกียร์3มันก็จะมีลูกศรให้ลงนี่ ได้แล้วแค่นี้เองง่ายๆ
และเมื่อต้องการจะออกตัวก็เพียงเข้าเกียร์แล้วก็บิดคันเร่งออกไปได้เลย อีกอย่างนะ ถ้าอีกมือนึงเนี่ยถือของไว้แล้วขี่รถทั่วไปอาจจะลำบากเอาเรื่อง แต่เมื่อมีระบบ EClutch เข้ามาแล้วล่ะก็ ขี่ปล่อยมือซ้ายทั้งทางเนี่ยยังได้เลย แต่ไม่แนะนำนะครับ เพื่อความปลอดภัยไม่ควรปล่อยมือเด็ดขาด
ง่ายมากๆครับ อันนี้คือข้อดีของระบบ EClutch ครับทำให้เห็นเฉยๆว่า ถ้าเราจำเป็นต้องถือสิ่งของหรืออะไรเนี่ย เรายังสามารถใช้งานของเขาได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ถุงแกงหมวกกันน็อกกระเป๋าเป้อะไรเนี่ย ถือได้หมดเลยครับ เราแค่สาธิตให้ดูครับนี่
เรียกได้ว่ามันทำงานให้เราตลอดเวลา ช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้จริง ทั้งปลอดภัยและเพิ่มความสบาย เทคโนโลยีดีๆ แบบนี้เชื่อเถอะ มันเกิดมาเพื่อชาว biker อย่างแท้จริง
อยากให้ทุกคนได้ลองครับ ลองเปิดใจดูครับกับเทคโนโลยีใหม่จาก Honda ที่ชื่อว่า EClutch มันจะช่วยให้คุณใช้งานในเมืองได้สบายมากยิ่งขึ้น แนะนำครับ แนะนำเลย แล้ววันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ระหว่างคลัตช์ manual กับ EClutch อันไหน0ถึง200 จะเร็วกว่ากัน เดี๋ยวผมไปลองให้ดูเลย ผมอยากรู้เหมือนกัน